สวัสดีครับบ่าวสกลคนมักม่วนครับ ก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่อยู่ทางไกลทางไกลและก็ เอฟ ซี ของบ่าวสกล คนมักม่วนทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดขนมน้ำขนมจีนนะครับ แล้วก็ น้ำขนมจีนตีนไก่ครับนี่ครับ ตีนไก่หลายครับ แล้วก็ต้มปลาครับ ต้มหัวปลาครับ ต้มหัวปลาครับ แล้วก็หูขี้ปลาครับ หูขี้ปลาน้ำแล้วก็ลาบปลานิ่นครับ เป็นมื้อสันวันดีครับมื้อนี้ครับ เป็นมื้อต้อนรับน้องไส้กับบ้านครับ เจ้าฟ้าเมืองไทยครับ ควายเผือกเนาะครับ ก็เลยเฮ็ดน้ำขนม เพิ่นก็เลยเฮ็ดน้ำขนมจีน ให้เนาะครับไปให้คณะที่จะมาฮอดเนาะครับใกล้จะฮอดแล้วนะครับ บ่าวสกลกาขออนุญาตที่โอกาสนี้ส่วนพี่ส่วนน้องสุขุสุคนนะครับ ที่หูจักกัน ที่อยู่ในไกลๆก็มาเล่นมาเที่ยวมาชมควายงามควายเผือกครับ เจ้าฟ้าเมืองไทยครับ ที่คอกควายเถียงนาสวรรค์ครับ ที่กัดบันแต่เนาะครับเนาะ ผู้ใด อยู่ไกลๆก็มาเด้อครับ มาชมควายงามมากิน ขนมจีนนำกันครับ ที่คอกควายเถียงนาสวรรค์ครับ ครับมื้อนี้บ่าวสกลคนมักม่วนกะบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ กะมาส่วนพี่ส่วนน้อง มา เด่นมาเที่ยวมากินนำกันนะครับ แสดงความดีใจครับ ควายเผือก รอครับงาม กำลังจะมาหอดแล้วนะครับ มื้อนี้กับบ่าวสกลกะ ดีใจนะครับ ที่เห็นน้องจะมาอยู่ใน คอกนี่แหละครับ กับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะบ่าวสกลคนมักม่วนกะส่วนพี่ส่วนน้องมากินแล้วกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลคนมักม่วนนะครับ ได้ทำคลิปให้เบิ่งต่อๆไปได้นะครับ เด้อฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ ครับ นี่กะ ผู้ใดนั่นก็ขอให้มีความสุขหลายๆครับสู้ๆมือครับกับการทำงาน ครับผลว่ากันมาเยี่ยมมายามกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็ควายงามเถียงนาสวรรค์ครับ มื้อนี้บ่าวสกลคนมักม่วนกะขออนุญาตลงคลิปไปแค่นี้นะครับ เชิญชวนพี่น้องมาเด่นมาเที่ยวมากินนำกัน ที่คอกควายงามเถียงนาสวรรค์ กะมื้อนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ขอบพระคุณครับที่มาเยี่ยมมายามกันกะ มื้อนี้ก็ขอคำว่าขอบพระคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ ครับนี่เมนูอาหารกะ น้ำขนมจีนกะทิตีนไก่เนาะครับ นี่ครับ แล้วก็อูขี้ปลาลาบปลาแล้วก็ต้มหัวปลาครับนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันมาเล่นมาเที่ยวมาชมควายงามนำกันเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ขอให้มีความสุขทุกๆมื้อและทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ